สามีนาฮู้จักกับอนาสาวแววตาบ่
ฮู้
เป็นหยังคือว่าฮู้
อ่าเป็นหมู่กันเนาะ
เป็นหมู่กันบ่
เป็นเสี่ยวกัน <laughs> แม่
เป็นเสี่ยวกันเสี่ยวกันแบบใดฮู้กันแบบใด
อ่าเพิ่นน่ะไปเฮ็ดงานนำกันเนาะ
เป็นงานอยู่บ่อนเดียวกันบ่
แม่น
อืมเพิ่นบอกว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะเพิ่นว่า
เป็นจั่งใด
เสียงคือกันเพิ่นว่านะ
บ่
คือกันอยู่บ่
เป็นเสี่ยวกันเนาะ <laughs> แม่น
เป็นเสี่ยวกันในเสียงคือกันบ่เนาะพ่อพี่น้อง เออแต่ว่าบ่แม่นพี่น้องกันแม่นบ่
บ่แม่นเนาะ
อืม
เป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกัน
ฮู้จักกันดีอยู่ อ่าคือทางสาวแววตานี่ไปน้ำดังเนาะ
แม่นเพิ่นไปนำหลังหมู่
เออ ไปเฮ็ดงานน้ำดังเนาะพ่อพี่น้อง บรรยากาศขุดกระปูเลยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า ขุด ได้อยู่บ่ถึงอยู่บ่
หือ
ถึงบ่คันบ่ถึงนะบอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ อ่า จัดการเอง ปาเตอ ตั้งท่าตั้งหลักตั้งท่าขุด ตั้งต่อขุดดีๆได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เนาะตั้งใจคักแน่ อ่าเตอ เด็กก็ดีเนาะ
เลิกบ่ ยังบ่ฮอดเลยบ่จิต
อ่าเตอ โดยเอาพี่น้องสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับบ่จิตและกะทางอนาสามีนาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ <laughs> คุณกระปู
อ่าสบายดีสบายดีเบิ่งเบิ่งหาเด้อก็ดีนี่เบิ่งหา อ่า
เลิกอหลี
มื้อนี้พี่น้องพาทางอนาสามีนาเพิ่นมา อ่าออกอยู่นามื้อนี้ก็ได้หน้าไผเกาะสามีนา
หน้าบ่จิตเนาะ
นาบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพาเพิ่นมามื้อนี้ก็ได้ ลูกอ่า
ฮอดแล้วบ่จักเลย
ใช้นากระปูบ่ได้เห็นหูมันได้บ่ได้เห็นนั่นน่ะตัวมันนี่
เจ้าขุดบ่เป็นเนาะ
พากันมาขุดกระปู
ฉลาดเนาะบ่จิตเจ้า
สละ
ใกล้สิฮอดก่อนขุดโอ้ย
เอาเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
สิฮอดแล้วบ่จักนะ
เลิกก็ดีนี่
เพื่อสิได้โตนึงเนาะ
เลิกก็ดีเลยพี่น้องเอ้ยมึงนี่เนาะ
บ่รู้ว่าสิขุดได้ไหม
ยัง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 
สิได้
เบิ่งสิคุณ เจ้าเลือกเลือกเลือกเอาตัวน่ะมันเลิกเนาะ
เอ้าคือสิฮู้เนาะว่ามันเลิกมันตื่น ได้บ่
ชุดน้ำเสียมพี่น้องเอ้ยไม่ธรรมดา
<laughs> สับขุดหนูอยู่เนาะ
อืม
เคยไปขุดหนูบ่จิต
คุณหนูนะ
เคยบ่
คุณหนูยัง
หนูนานี่แหละ
เจ้าเคยขุดบ่
เคยเห็นแล้วอยู่ไหนา
ไม่เชื่อดอก
บ้าบ่เชื่อ เว้าแล้วบ่เชื่อหั้นแหละ
เบิ่งก่อน อ๋อพี่น้องเบิ่ง มันก็บ่ได้แตกต่างกันอย่างใดกับตัวที่ว่าตัวนั้นนะ
แม่นบ่
อ๋อ
ตัวน้อยๆอยู่เนาะ
นี่นะ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันอันนั้นได้
ฮะ
ใครกดตัวนั้นอยู่
ไทยใช่บ่ อ่ะนี่เลยพี่น้องเอ้ย นี่
ตัวนี้ต่อ
กระปู ขุดน้ำคะนายันมันดึกเนาะ ดึกใด
ล็อกบ่
นี่พี่น้องเอ้ย อ่าได้กระปูเด้อเนาะพ่อพี่น้องนี่เด้
ป้าตัวนี้ให้กระเต็กว่าจริง
ฮะ ถึงแล้ว
ตัวน้อยๆอยู่เนี่ย
ว้าวว้าวหน่อยเนาะ อืม
บ่เอาแล้วตัวน้อย
ใส่กระถางพี่น้องเอ้ยนี่ดิ ได้ไปแล้วพี่น้องอ่า สามตัวเนาะ มันนี่ก็พาเพิ่นออกมามันนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย เออ <laughs> คือสีประมาณนี้แหละนะพอพี่น้องเห็นอยู่บ่ พี่น้าแต่เก่า
หน้าบ่จิตบ่ค่อยมีกระปูเนาะ
เห็นบ่
เอาไปเลย
ดึกใด
จะได้
ดึกขนาดใดเนาะพอพี่น้องเอ้ยคุณ ถึงอยู่บ่ล่ะ
ยังแบบ
เป็นพี่น้อง เก่งเลยเราขุดกระปูได้เนาะพอพี่น้องเอ้ย ภาพก็อยากสีสั้นๆแน่ อืม ดึกคือเก่า
เลิกเลิก
ดึกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาคนนี้ก็ได้เอา เห็นบ่
มันบ่มีบ่จิต
มีหุ่นหุ่นบ่
แม่น ไปหาตัวใหม่ไป
หาตัวใหม่ ตัวนี้บ่เอาบ่ตัวนี้
แต่
บ่อันนั้นตัวนี้บ่เอาบ่
มันบ่มีมันสุดเลย
โอ้ยน้องพ่อพี่น้องเอ้ย เอาเอาเดี๋ยวสิเปลี่ยนมุมกล้องก่อนน้องพ่อพี่น้องเอ้ย อืม อ่าตัวใดอยู่บ่ได้อยู่บ่
ได้แล้วตัวนึง
เฮ้ย ใส่ ปลาตัว
ได้ตัวนึงแล้ว
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยกระปูตัวหนึงเนาะ อ่าถึงอยู่บ่
ถึงอยู่
อีกแล้วเอาอีกแล้ว อ
คืณะบ่จิตปีหน้านี่
ม
ขาดแน่นอน
ขาดแน่นอน เป็นให้หน้าวานพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนาะ อ่าตัวนี้เป็นหน้าวานตัวนี้กัน
หันจังเออหวานจังไห้บ่จิต
วันสามให้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืม ถึงอยู่บ่ได้อยู่บ่
ถึงแล้ว
ถึงได้คือไวแท้พี่น้องเอ้ยป้านี่เด้นี่เด้
ตัวตัวน้อยเนาะ
อ่าทางสามีนาเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินกระปูประสันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่เด้
เห็ดบ่จิตไปกดให้คือสิบ่ได้กินดอก
โอ้ อืมมาคนนำกันนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือจากที่เบิ่งสามีนานี่ป้าโตกุนกุนกุนอยู่เนาะพ่อพี่น้องกระปูเพิ่นนี่เนาะอ่าพอขุดกระปูพี่น้องเอ้ย ใช่ละ <laughs> ไล่ จะเจียวจากโต๊ะนี่นะ
ให้หลายเอาหลายด้วยลูก
ในไรก็เอาลาย ดูก่อน พอตัวมาอยู่บ้านนี้ได้หายังแน่มาอยู่บ้านนี้
บ้านใด
มาตั้งแต่มาอยู่ไทยนะแต่ไทยนะ
ยังเลยยังไม่ไปหาเลย
หายังแน่หาของกินนั่น
อยู่บ้านไม่น่ายังไม่ทันได้ไป
บ่
แต่ว่าอยู่บ้านว่าจิตหาหน่อไม้
น้ำไม้พร้อม
แล้วก็ขุดกระปุกเลย
คุดกระปู มีจิโร่ดิ
จีรอยังเนาะ
ยังบ่มีจิโร่
แม่น
พอพอเพิ่นกำลังตั้งจิตตั้งใจเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังตั้งใจขุดกระปูเลยได้นี่ได้ ได้อีบ่ไหมบ่จิสิขุด
ได้อยู่
<laughs> จะบ่กบบ่จัก
บ่มีกบ
บ่
นี่เด้
ปาโต ใส่ ใส่ กระปูพี่น้อง ปา
เอามือเข้าดูว่า
โต เอามือเข้าเข้าแล้วมันเป็นอะไรบัดนี้
เอาลองดู
ฮะต้องลองแม่นบ่
<laughs> สิได้ฮู้เนาะ
เอ อ มาก่อนเสียเนาะพอพี่น้องเอ้ยเฮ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 ้ย พี่ได้พี่พี่
ไป
ตัวนี้ อืม พอคำเมื่อแล้ว
เออมันเมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้วเนาะพอพี่น้องเอ้ยเมื่อแล้วพุ่นเนาะ เมื่อก่อนแล้วเนาะ มืดผ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่นเนาะเพราะว่า อ่าเกี่ยวข้าวแต่ว่าฝนก็แห้งตกเนาะพอพี่น้องเอ้ยได้อยู่บ่มาบ่จิตเองคนขุดมาบัดนี้ไหม
ได้
ฮะ ได้บ่ อืม จะขุดอยู่เลยพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็ได้เนาะแต่ว่าทางสามีนาเพิ่นน่ะบ่เพิ่นว่า
แม่นบ่
ข่อยสิขุดเองเพิ่นว่า
แม่นบ่
เออแม่น เออเอาเว้าอยู่ผมกินนี่ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เออคันเมื่อยน่ะบอกเด้อ
ได้
ต้องบอกแบบนี้ดูได้พี่น้องเอ้ยอืมผักสะเงงพี่น้องเอ้ยมึงแน่เนาะ
แม่นบ่ผักชี
แม่นี่เลยป้าโต หอมอมทุ่มอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะ
ผักชีแยงอันนี้มันบ่หอม
หอมผักสะเงงนี่กินแต่เก่าก็ได้บ่แม่นใช่บ่ โอ้ บรรยากาศขุดกระปูเลยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า ขุด ได้อยู่บ่ถึงอยู่บ่
ถึง
ถึงบ่คันบ่ถึงนะบอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ อ่า จัดการเอง ปาโต ตั้งท่าตั้งหลักตั้งท่าขุด ตั้งต่อขุดดีๆได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เนาะตั้งใจคักแน่ ถึงอยู่บ่ ถึงแล้ว ปอ
ใจเย็นว่าจิ
เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ ฮะ จังไดจังไดกะ เขามาเป็นกำลังใจให้นี่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วบอกเด้อทางสาวมีนาเด้อ
ได้ได้
เมื่อยบอกเด้อ กบรู้จักนะ
หึ
กบบ่
บ่กระปูนี่แหละ
อืม นี่ดิพี่น้อง
เอาอยากจะ
บรรยากาศมานี่เลยได้นี่เด้ นี่เด้น้องพ่อพี่น้องเอ้ยนี่เด้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่แท้ตัวนี้นะ
ตัวใหญ่ปะ ปาโจ ใช้ ให้เบิ่งก่อน เออน้องพ่อพี่น้องเอ้ยกระปูเนาะ อ่าไล่มาแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวใดๆแม่น
จะโตแล้วบ่
เจ็ดตัวแล้วเนาะพ่อพี่น้องนี่แหละหน้าของบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกะ เข่าเนาะเข่ายัง อ่ายังบ่สุกคักปานใดแต่ว่า อ่าแนวเกี่ยวกับเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยปัจจุบันนี้ก็ยังเกี่ยวอยู่เนาะ ปาโต
อ้าวฝนตกแห้งเนาะมึง
ตกแน่นอนตกแน่นอน ได้อยู่บ่ เมื่อยแล้วบ่ได้อ้าวมีแต่พาเว้าแบบนี้ได้ไปจิตเด้อ่าพี่น้องเอ้ย ไปจิตนะ เออ
บ่จิตเป็นคนคือของ
กระปู กระปู กระแป้ง เจ้าเคยกินบ่กระแป้ง
กระแป้งคือหยัง
กระแป้งคือกระปูเด้ กระแป้งมีได
แบบใด
คือกระปูนี่แล้ว
เต้บ่จิตเคยกินบ่
เออ เคยกิน
ไม่ได้บ่เคยกินอ่ะเคยกิน
กระแป้งหมดแล้วเนาะพ่อพี่น้องกระแป้งคือกระปูนี่เด้ มันอยู่แถวของ
แบบใด
แบบกระปูนี่แล้ว
เต้
มันหักตัวนี้น้อยแซมเปอร์เมอร์นี่เด้แซมเปอร์เมอร์นี่ อ่านั่นแหละ
จักได้บ่ได้เคยกิน
อ่าเจ้าเบิ่งกระปูก็แล้วแต่ว่ามันจะน้อย กระเป้งนะ
อ๋อที่เขาขายแบบในทะเลในนั้นบ่
จักแล้วข้อยบ่ได้เห็นเลยทะเล
แต่ว่าในทะเลเวลาเขาไปทะเลเขาขายเลยว่าจิต
นี่น้อยได้
อ่าตัวน้อยๆที่เขาเสียบใช่ไหมเห็นไหม
จักแล้วบ่ได้เคยเห็นตอนเขาเสียบ
อ่ะ จะซื้อแบบใดซะ
ฮะ
จะซื้อ
เอาเขาเอามาเนาะเขามาสิของเขาบ่ได้ซื้อ เออ
เอ้าเขาพิการนะบ่
แม่นเขาไปการ
ที่บ้านเขามีบ่
เอาอยู่ มือปีกายนี่เด้ข่อยไปทาง ทางน้ำของพุ่นเด้
อ๋อ
ทางใต้พุ่นเนาะอ่า
จะไปกับใคร
ไปกับทางทีมงานในหั่นแหละ บัดนี้เห็นกระเป้งบัดนี้ป้าโตว่ะ ได้อยู่ปะ
แม่
แม่น โอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว แต่นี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 ่ขึ้นมา
มันไตขึ้นเองเลยเนาะ
ฮึบป้าโตใส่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 ให้เบิ่งก่อน
ตัวงามงาม อ๋อตัวนี้นะปะจิต
เออได้ได้ได้ เห็นจังไดบัดนี้ให้เปลี่ยนบ่
อยากขุดเลย
อ๋ออันนี้เพิ่นจะขุดเองได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าบ่จิบ่อยากเปลี่ยนได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้มันก็เข้าท่าดูเด้อซะเนาะพ่อพี่น้องคันเป็นได้นี่
เขาท่า
<laughs> สิเป็นมือกล้องเองแล้วคันเป็นได้นี่เนาะอืม เอานี่แหละพี่น้องเอ้ยเอา ให้ทางอาณาสามีนาเพิ่น อ่าเป็นคนขุดเนาะ ปอหากินเก่งไปนี่นี่โอ้ คักกี่ดอกนี่เนาะพ่อพี่น้อง
ขุดกระปูเองอะ
อ่า นั่นแหละ ได้อยู่บ่
ได้
อืม ข่อยสิมีแนวถามเจ้าอยู่มัน
ถามว่าคุณก็พูดแล้วกันนะ
<laughs> พูดกับปูแล้วก่อนบ่
เดี๋ยวสิบ่มีแฮงขุด
<laughs> เออใกล้แล้วบ่ถึงสิบสิบสิบเอ็ดตัวได้ไดล่ะแม่นบ่ว่าเจ็ดแปดเออนำฮอดสิบตัวได้ก็ยาเนาะอืมอ่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังอ่าตั้งจิตตั้งใจขุดอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ยันพอดกระปูแล้ว
ยามฮอดกระปู
กระปูมันเลิกเลิก
อืมเบิ่งซั่นถึงอยู่บ่อืมได้อยู่บ่
ได้
นั่งเบิ่งก็ได้
หนัง
นั่งเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยอ่ามีหนึ่งสองเห็นบ่ให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลย
ป้างามมันดีตัวใหญ่เลย
อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่เนาะพ่อพี่น้องเมื่อยบ่
บ่ได้มวยปานใด
บ่เมื่อยปานใดติเอ้ยเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวได้ได
คนนั้นมันได้หลาย
บอกเก้าตัวนี้เลยพี่น้องเก้าตัวแล้วไปแล้วไปป้าแล้วต้องเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนมุมก่อนซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป้าเจ้ามีเนี่ยมาถามเพิ่นอยู่มื้อนี้เพราะว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เม่นเข้ามาหลายแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยใช่
ยังบ่ฮอด
เก้าตัวเด้อสิบตัวเด้อยาเนาะกินบ่ได้เบิดใดสามีนาเอ้ย
เห็นว่าจิตกินหลายอยู่นะ
แม่นเดี๋ยวกินหลายอยู่หากมันคนละแนวเนาะ <laughs> กระปูกะคำว่ามันไข่มันมันคือสิคักอยู่ได้พี่น้องอืมอืมฮึบอ่าได้อยู่ป่ะเออแบบนี้แหละนั่งลงแบบนี้แหละอ่ามาบ่จิตเองสิไปนั่งอยู่ข้างๆไปนั่งเบิ่ง
ใจปะ
ไปนั่งเบิ่งนี่แล้ว
อ้าวกระปูนะตัวใหญ่ใหญ่
ไงบ่ตุน
ใหญ่
ฮอดสิบตัวพี่น้องป๊อบธรรมดาเก่งเด้อนอกจากเปลี่ยนซอยเพิ่นอยู่พี่น้องไอ้แต่ว่าเพิ่นก็ว่าบ่ยอมเปลี่ยนอ่าเพิ่นอ่าล้นแล้วพี่น้องบ่ได้นะขุดกระปูป้าให้เพิ่นเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยกระปูเนาะ
มีแต่ขี้ดิน
สุดยอดบ่ธรรมดา
กระปู
ได้แล้วสิบตัวเดี๋ยวเนาะไป
เมื่อเลยสิ
เมื่อหานั่งก่อนได้นี่นั่งคุยก่อนก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมีแนวสิเว้านำอืมหลังจากขุดกระปูแล้วก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็สิถามไทยนั่งอยู่อาณาแคมป์อ่ากกเขานี่ก็ได้เนาะโอ้ถ้ามันอยากเปียกๆนี่ได้พี่น้องเพราะว่า
โอ้ยขุดตัวนี้ด้วย
อ๋อมันคากกเข่าได้นี่
ขุดได้ปะ
ฮะ โอ้ตะ ตะบุกเลย
กกเขาก็บ่ยอมเนาะ
มันฆ่าก็เขา
เป็นหยังดอก
มันเป็นยัง
มันบ่ได้ถึกกกเขาใช่
ถือ
สิได้
ระวังเด้อ
ก็ใหญ่เลยตัวนี้นะบ่จิต
ไหนบ้า
ที่สิได้กบ เนาะ
เจ้ากบเยอะเจ้าเป็นกบเยอะ
เนาะ จกวะ จกมึงดู จกมึงดู
จะให้จกอีกบ่
จกดู
หูใหญ่ซื้อได้
บ่
หูใหญ่ซื้อ โอ้นั่งลงนี่
เอ้า
เออ
มันอันนั้นเนาะ
หูใหญ่ซื้อหูใหญ่ตัวนี้น้อยได้นั่นน่ะ
แม่นบ่
แหม่เสือไปกิน ขุดกระปู
เอ้ามันก็เป็นทางนี้
เอาเสือไปกิน
อย่าบอกบ่จิตเจ้า
เอาอยู่ในป่าเขาอยู่ดีๆก็ได้
<laughs> บ่หูมันไปทางนี้เนาะ
ไปทางนี้บ่ ตาลาย ความเยือกเย็น ได้บ่ไหม
ได้
ได้หาหน้าพี่น้องเอ้ยบ่จิตนะ อ่าอยากเปลี่ยนเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเหมือนว่าบ่จิตบ่อยากเปลี่ยนได้เด้อ เออ
น้องเสียมถึกเด้อ <laughs> ไปอยู่ทางนั้นคักอีหลี
เอาเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันนี่ได้เนาะพ่อพี่น้อง อ่าเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน หูใหญ่ชื่อได้พี่น้อง
<laughs> หาวนอนเลย
ถึงอยู่บ่ สิถึงอยู่บ่ล่ะ นี่ยาเด้อ โอ้กบ
ยาบ่ กบปูปูแหละ
กบดังเคง
ออกได้ว่าจิ
มาเลย กบดังแคงน้ำพอพี่น้องเลย ได้อยู่บ่ คือดังกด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 อยู่ ถึงไหน
ถึงแล้ว
โอ้ ดึกแค่
แต่มันเอาบ่ค่อยได้ดอก
เมื่อยอยู่บ่
ไม่ได้เมื่อยเป็นได ขึ้นแล้วบ่
โอ้ยังอยู่หูนำเนาะ โอ้คือดังกดกดกดอยู่ อืม จังไรก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้นี่เด้อเนาะพ่อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทั้งสามีนาเพิ่นนำแน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืม
ได้แล้วว่าจิต
เสร็จ อะไร ตัวใหญ่เยอะบ่ล่ะ
ใหญ่อยู่
อืม ฮึบอ่าเทนเทนเทนป้าตัว
ใหญ่เติบแล้ว
ใหญ่เติบหนึ่งไปซะเนาะ พุ่น คุกเข่าว่านพุ่นเลยหน้าว่านพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย พุบป้าตัว
เป็นเกงมีนะเราจิต
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยไล่เด้อเด้อเนาะมึงนี่อืม
อ้าวจิต
เป็นจังได
เป็นเกงสีดำซ้ำ
คือสีประมาณนี้นะพ่อพี่น้อง อ่าอยู่แถวหน้าเนาะหากะเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเกี่ยวเขาแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้นะ เอ่อแล้วเนาะอ่ายังเกี่ยวอยู่เขาที่ว่ายัง อ่าเดืองนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
น่าจะขุดตัวนี้เลย
เริ่มอยู่ได้ล่ะ อ่า บ่เว้าแล้วเนาะพ่อพี่น้องบ่เรื่องกระปูนี่ยามใดก็ อ่าบ่เบิดจักเทื่อใด อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
หลายเลยบ่จิต
โอ้มันก็บ่เว้าเลยเนาะสุดยอดเลยเนาะพ่อพี่น้องความหลายของมันนี่ นั่นแหละเออ
อ้าบอนนี้แห้งหลาย
อืม เฮงหลายอันนั้นน่ะพุ่น มีแต่หูกระปูพี่น้องมีแต่คุยกระปูเด้ พุ่นว่ามันหักตัวน้อยได้เนี่ยตัวน้อยมันความจะว่าได้
ตัวหน่อยบ่
แม่นตัวน้อยตัวนี้นะ
เดี๋ยวเราขุดเบิ่งนะ
อืม ตัวน้อยก็เป็นอย่างนี้
เพื่อมันสิได้กบได้ซะ
เชิญสิได้ตัวนี้นะ กบน่ะมันบ่อยู่บนนี้มันอยู่ให้หน้าพุ่น
วันนี้ก็อยู่ได้
บ่อยู่ อืมเด็กปะ
มันมีสองหู
มีสองหู
แต่สิเอาหูตัวใดเนาะ
อืม
เอาตัวนี้ดีกว่า
โอ้ยกระปูน้อย เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินกระปูพี่น้องเอ้ยทางสามีนายเพิ่นน่ะอืม
ทอดแล้วบ่จิ
ถึงได้ ถึงไว้แท้อืม โอ้ โอ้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  ระวัง
นี่
ใส่ โอ้ไปบัดนี้ก็ได้ นะพอพี่น้องเอ้ยคือสีประมาณนี้แหละ กะ โอ้มีบนนั่งเลยนี่สามีนะ นั่งอยู่ต่อเลย นั่งคุยกันก่อนเนาะพอพี่น้องเอ้ยนั่งคุยอยู่เกาะอ่าป่าเขา อยู่กลางทุ่งนา นั่งคุยอยู่กลางทุ่งนาเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวสิตั้งกล้องก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือสีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> เป็นจังไดเมื่อยบ่
เมื่อยเติบ
บอกมาอ่าสิเปลี่ยนก็บ่ให้เปลี่ยนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อันนี้นะนี่จะไปขุดไปนี่
ฮะ ให้คุดอีกบ่ เบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมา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 อ่ากลับก่อนป้าก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเบ็ดก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอ่านั่นแหละก็คือสิได้ขึ้น
บ่แม่นเนาะ
อ่าไปเทิงเถียงพุ่นในบัดนี้ก็ได้ อ่ามื้อนี้ก็สิมาตอบอ่าคำถามอ่าทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเพิ่นได้คอมเมนต์มาเนาะ กะ ทาง อ่าสามีนาฮู้จักกับอนาสาวแววตาบ่
ฮู้
เป็นหยังคือว่าฮู้
อ่าเป็นหมู่กันเนาะ
เป็นหมู่กันบ่
เป็นเสี่ยวกัน <laughs> แม่
เป็นเสี่ยวกันเสี่ยวกันแบบใดฮู้กันแบบใด
อ่าเพิ่นน่ะไปเฮ็ดงานนำกันเนาะ
เป็นงานอยู่บ่อนเดียวกันบ่
แม่น
อืมเพิ่นบอกว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะเพิ่นว่า
เป็นแนวใด
เสียงคือกันเพิ่นว่านะ
บ่
คือกันอยู่บ่
เป็นเสี่ยวกันเนาะ <laughs> แม่
เป็นเสี่ยวกันในเสียงคือกันบ่เนาะพ่อพี่น้อง เออแต่ว่าบ่แม่นพี่น้องกันแม่นบ่
บ่แม่นเนาะ
อืม
เป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกัน
รู้จักกันดีอยู่ อ่าคือทางสาวแววตานี่ไปน้ำดังเนาะ
แม่นเพิ่นไปนำหลังหมู่
เออไปเฮ็ดงานน้ำดังเนาะพ่อพี่น้อง แต่ก็คือเว้าเนี่ยเพิ่นบัดอ่าลงน้ำหลังแล้วก็มามาก่อนแม่นบ่
แม่นเพิ่นมาก่อน
มาก่อนเกิดจากอันน่ะในเรื่องแบบว่า เป็นจังไดแม่นแม่นความแม่นความจริงเลยแม่นบ่เจ้าก็เห็นเลยแม่นบ่
บ่ดีเนาะ ข้อยบ่เห็นแต่ว่าเอื้อยในร้านหั้นแหละเห็นเพิ่น
แม่นบ่
แม่น
อืมคิดแบบว่าทางอนาสามีนาก็เห็นแบบว่าบ่ขออนุญาตนำอ่าคือแบบว่าเพิ่นเว้าแน่เนาะ
แม่น
อ่าแบบ ย่างไปดีๆบ่ อ่า
เพิ่นก็ว่าบ่เห็นหัวเนาะ <laughs> แต่ว่ามีนาน่ะบ่เห็นแต่ว่าเอื้อยผู้เอื้อยเอื้อยที่ว่าเฮ็ดงานนำกันน่ะเพิ่นเห็น
บ่เห็นหัว เออ เออบ่ได้
สาวแววน่ะไปซื้ออิหยังไปซื้อน้ำบ่
ไปซื้อน้ำ
แม่นเพิ่นไปซื้อน้ำบ่หรือว่าไปซื้อของกินนี่แหละ
อืม เออ
มันใกล้ๆร้านหั้นนะ
โอ
เพิ่น้ไปกับพี่อ้ายบ่
อืมอืมอืม
พี่อ้ายบ่เขาเอิ้นว่า
โอ้ บ่ได้ก็มื้อเกิดเหตุก็เจ้าก็ อยู่ในร้านอยู่แหละเนาะอื
แม่นอยู่นำกันเนาะ
มอยู่นำกัน
มื้อเพิ่นเมือก็มีนาก็อยู่นำกันเนาะ
เออ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่ากะ
ว่าสิไปลิ้นนำเพิ่นอยู่เดะถ้ามีเวลานะ
ถ้ามีเวลาเนาะ ถ้ามี
จักเพิ่นสิอยู่นาหรือจักเพิ่นสิอยู่เรือนเนาะ
อันนี้เราต้องได้อ่าโทรถามเพิ่นก่อนได้พี่น้องเอ้ย
ก็บ่รู้ แม่น
เพราะว่าเป็นเสี่ยวกันอ่าตอนนั้นเฮ็ดงานนำกัน
แม่น
อ่าก็เลยสนิทกันพี่น้องเอ้ยอ่านั่นแหละ ก็ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็คุ้นๆเนาะอ่าเสียงอยากคล้ายๆกับอานาสาวแววตา
สาวแววตาบ่
อ่า คือกันบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
คือกันบ่เอ้ยจิตบ่
เออก็จังว่าเด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ บ่ได้อันน่ะพ่อกับน้องเพิ่นก็รุนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ายังบ่ได้ อ่าโอลมกันกับเพิ่นอ่าเสียงเพิ่นเป็นจังใดก็ได้จะได้สิเข้าไปเบิ่งกันนะคลิปใหม่เนาะพ่อพี่น้องว่าเป็นจังใดก็ได้ อ่าแต่ก็ คือทางอันน่ะสามีนากับสาวเปตาเพิ่นเป็นหมู่กันพี่น้องเมื่อเกิดเหตุก็อยู่นำกันเนาะอ่ามาถามทางอันน่ะ
แม่น
สามีนาเพิ่นก็อ่าเว้าแบบเดียวกันกับนาทางสาวเบตาเพิ่นว่าอยู่อ่าเพิ่นก็ได้กลับมาก่อนเนาะ
แม่นเพิ่นกลับมาก่อน
อืม นั่นแหละนั่นแหละก็สำหรับมื้อนี้ก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าได้ตอบอ่าตามทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ถามมาแล้วแล้วก็ อ่ามื้อนี้ก็ได้ขุดกระปูเนาะ
ได้จักโตจิ
อ่าน่าจะได้อยู่สิบโตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย สิบโตเลย เออ
แม่จะไปขุดต่อ
เออเนาะ
ให้ได้สาวโตเนาะ
อยากให้ได้ซาโตพุ่นบ่โอ้เอาขุดก็ขุดสิเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเบ็ดเบิดก่อนได้สิเนาะ
แม่น
อ่าคือสิบ่ได้ถ่ายได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นแหละคือสิได้ขึ้นไปอันน่ะเอาไว้ฉากอ่าอยู่เทิงพุ่นแหละ ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็พาทางสามีนาเพิ่นมาให้มานา อ่ามาก็คือว่าแน่แหละพี่น้องเอ้ยก็เรื่อง อ่าข้าวเรื่องน้ำนี่ก็เกี่ยวเป็นบางให้เนาะอ่า ทางหลังนี่ก็ยังบ่ทันได้สุกปานใดพี่น้องเอ้ย
ฝนตกสิซ้ำเนาะ
แม่นฝนก็ตกใส่ ไปซะเนาะพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ ทางอาณาสามีนาและก็ทางบ่จิตเองก็อ่าขอกราบขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจให้น้องพ่อพี่น้องเอ้ยจังไดก็จะเผากดข้ามโฆษณาเด้อน้องพ่อพี่น้องเข้ามาได้ก็ได้ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งบ่จิตและก็ทางสามีนาคือเก่าเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอ่าบ่จิตกับทางสามีนาขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีเด้อ
โดยเอาโอเคพี่น้องบ๊ายบายเด้อเนาะ